โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้มาแปลกหน้าแปลกตาแปลกใจกันนิดนึง เรามาอยู่กันในเกมของ Identity V นั่นเองนะครับผม ซึ่งสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวตัวของ skin นักกีฏวิทยา หรือ skin ใหม่ที่มีชื่อว่า skin มันดารานั่นเองเนาะ ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอยู่ๆพี่ถึงมาอัดไอเดน คือ skin เนี่ยคือลอง search ใน YouTube เดี๋ยวแล้วคือว่ามันไม่มีใครรีวิว skin นี้เว้ย มันจะมีแต่แต่ skin ในเนี่ยไอเนี่ยไอแม่มดดำเนี่ยก็คือคือส่วนตัวผมเนี่ยงงว่าทำไมมันถึงไม่มี ปรากฏมันคือ skin ที่เพิ่งมาในวันกิจกรรมครบรอบ สี่ ปีของ Identity นั่นเองนะครับผม แล้วคือผมเปิดมาแล้วมันได้เองอัตโนมัติที่ผมรีบพูดและรีบเปลี่ยนตัวเพราะว่าแบบนี้แหละคือเวลามีจำกัดเนาะเจ๊ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเกมกันเลยเนาะ
A few moments later.
ผม เริ่มเกมที่เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งทางด้านของตัวผมเนี่ย คือเล่นตัวนี้ไม่เป็นนะฮะ แล้วคือสุ่มได้ปุ๊บก็คือได้มาเมื่อวานจากวันที่ผมอัดเนาะ ก็คือวันที่เจ็ดนะครับผม ผมได้วันที่หกก็คือวันวันที่ฉลองครบรอบสี่ปีนั่นเองเนาะ แล้วผมได้ทันทีเลยคืองงงงแบบงงเลยอ่ะ คือตอนแรกนึกว่าแบบเออมันก็จะเป็น skin ม่วงกากากกังๆเนี่ยแม่งมา นานแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่มีในรีวิววะ เฮ้ยปรากฏนี่มันเป็น skin ที่แบบเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะ ก็ก็คือแบบเอ้ยงงแบบงงมาก คือกูได้ skin ใหม่เหรอ คือเอาได้ skin ใหม่แล้วเหรอ ก็แบบอืมนะครับ แกก็รู้สึกสีสันของ skin ก็ค่อนข้างโอเคเนาะ มีผีเสื้อหรืออะไรวะเนี่ยบินรอบตัว อ่าสำหรับใครที่มาดูช่องผมใหม่ เพราะว่าเล่นไอเดนก็อาจจะแบบ รู้สึกติดขัดกับวิธีการเล่นผมนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าผมเล่นเกมนี้ไม่เก่งเลยนะครับผม นี่ผู้ล่ามาผู้ล่าอยู่ไหนผู้ล่าอยู่นั่น นักแกะสลักเตตึงตึงตึงนะครับผม นักแกะสลักเตอตึง ตึง ตึง ต้องรอก่อนต้องรอก่อน โอ้โหผู้ล่าตีแมลงกูจบละ เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นแบบเล่นไม่เป็นเลยนะฮะคนดู อาจจะจี้สุดนิดนึงเนาะ ก็อยากให้มารีวิว skin เนาะ ก็อาจจะมีแค่คลิปเดียวได้ไอเดนเนี่ย เพราะว่าแม่ง มัน skin ใหม่ไง ดูโอ้โหดูสีสัน นี่สวยจริงนะ คือส่วนตัวผมไม่เคยเล่นนะตัวนี้ แต่ว่าผมรู้สึกโอเคมาก skin มันมันมันดูแบบหล่อเท่หล่อเท่ดี skin มันดูแบบเอ้ยแม่งเฟี้ยวดีว่ะอะไรเงี้ยเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น <laughs> อย่าอย่าว่ากันเลยเล่นไม่เป็นจริงๆสำหรับใครที่มี trick ดีๆหรือแนวแนวทางการเล่นก็ลองเม้นต์กันมาดูได้นะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนดูเก่าๆนะ ที่มาดูมันก็จะ what the fuck นิดนึงว่าเฮียพี่แม่งอัดเกมนี้เฉยเลย แต่ว่าเอฟเฟกต์ของไอ้นี่ผมยังไม่เคยเห็นเนาะนอกนอกจากแบบเออตัว skin กับหน้าเปิด ก็หน้าเปิดก็สวยมากเลยนะครับผมก็จากที่เราเห็นไปก่อนที่จะเริ่มเกมนะถึงเห็นไม่หมดหรอกแต่ skin มันสวยนะดูเด็ ลายลักษณ์คือมันโอเคเลยอ่ะมันเป็น skin ของครบรอบสี่ปีคือผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเนาะเพราะว่า ตัวผมไม่ได้แบบสนใจตัวตัวตัวนี้ว่าจะเล่นมาก่อนตอนแรกว่าจะซื้อตัวอื่นมาเล่น แต่ว่าเอ้ยตัวนี้แม่งเฟี้ยวดีแม่ง smoking เฟี้ยวแม่ง smoking เฟี้ยวคือผมไม่รู้ว่าผมจะไปช่วยเพื่อนยังไงเนาะในเมื่อมันไปแล้วเราก็ปั่นไฟรอไป ยาวๆยาวๆปั่นยาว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 ตึงๆแล้วก็ปั่นปั่นไป ตึบตึบตึบปั่น อุ้ยพลาด ก็ปั่นไปปั่นปั่นปั่น เฮ้ยเขาบอกว่าตรงกำแพงตรงเนี้ยคือเราสามารถทำอะไรกับมันได้วะ เราสามารถวางไว้งี้ได้ปะ คือไอ้หลอดตรงนี้มันจะลดปะคือเดี๋ยวผมขอสังเกตแป๊บนึงนะ ลดปะ รู้สึกว่าไม่ลดนะคนดู เอ้ยหรือลดวะ เมื่อกี้แอบเห็นว่าลดนะ นี่ไม่น่าลดนะไม่น่าลดรู้สึกนาน เอ๊ะทำไมลดก็เจ๋งเลยดิ โอ้นักกีฏวิทยามันเอาไว้เล่นอะไรประมาณนี้หรอไม่รู้เพิ่งรู้เลยนะ สดๆร้อนๆเลยอัลติเนตหนึ่ง ฟึบดึงคืน จะได้ไม่โดนตีแมลงเนี่ย ดึบดึบห้องใต้ดินไม่ได้อยู่ตรงนี้ผมเล่นบนคอมนะมันก็จะเอองงๆนิดนึง เดี๋ยวขั้นสุดท้ายแล้วปั่นๆไปเลยไป ยุงยุงมาให้ยุงมา ก็อัดเกมเดียวนะไม่ได้มีเกมสองนะเพราะว่าไม่รู้จะอัดอะไรแล้วไม่รู้คือผมไม่ได้แบบ มี skill play หรืออะไรแบบเก่งขนาดนั้นเนาะแล้วเกมนี้ก็ไม่ได้จูกับผู้ล่าด้วยเพราะว่าไม่รู้จะจูกอะไรนะ ไม่รู้ว่าจะจูกยังไงผู้ล่ามันไม่ล่าผมไปล่าผมแทนล่านักบินกองทัพตุยเย่เลย อ้าวยี่อย่าลืมจุดเครื่องโอ้จบละเออไม่เป็นไรไม่ใช่แรง คือผมยังไม่มีนักกีฎวิทยานะแต่ว่าผมมี skin คือมันจับได้แบบบังเอิญบังเอิญ ก็คลิปนี้เหมือนมาโม skin ยังไงไม่รู้เออแต่ช่างมันเถอะ มาเราก็กดรหัสผ่านไปตึงๆเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าอ่าน่าน่าผู้ล่ามาผู้ล่ามาเราเราถอยก่อนเราถอยก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราถอย เราถอยนะเราถอยเราถอยเราถอย เราวิ่งยาววิ่งยาว อู้ตายตายหาตายหา ฟืบวิ่งอุ้ยตุ๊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 อย่าอย่านะอย่านะอย่านะ อู้อย่า อย่านะพี่อย่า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 อย่าอย่าอย่าพี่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 อย่า
หายตัว
อย่าพี่ แมงบิง พี่ครับโอ้โดนครับโอ้โดนพี่พี่โอ้โดนโอ้โดนพี่โอ้โดนพี่พี่โอ้โดน อ้ากูตายเพื่อนออกไปหมดแล้วโอเค ก็เป็นเกมที่ก็ถือว่าจบเกมไวดีครับผมเจ็ดนาทีเป็นเวลาปกติของเกมนี้หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้เคยดูนะก็โอเคเป็นแต้มได้เท่าไหร่มาดูกัน ห้าพันหกแต้มโคตร เลยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์ชอบมากๆกดซับกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา ก็ผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า มีหลายๆคนมีปัญหาเรื่องควยสั้นควยเล็ก ก็เลยพยายามไปอัปเกรดควย ให้แม่งทั้งยาว